สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเช้านี้ครับผมเช้าวันพุธนะครับผมเช้าวันพุธ ที่7นะครับผมเช้าวันพุธที่7กันยายน 2565 คริสตศักราช 2022 ครับเวลาตอนนี้ 08:20 นาทีครับผมอ่ะเหมือนเดิมครับ <coughs> เล่นลูกกลิ้งครับท่าเบสิกครับ หลายคนหลายท่านนะครับ เล่นเท่าไหร่ เล่นมาตั้งนาน ก็ไม่มีอะไรแตกต่าง ความหมายก็คือ น้ำหนักทำไมไม่เห็นลด เป็นไปได้เหรอ เป็นไปได้หรือที่ เล่นลูกกลิ้ง แล้วให้น้ำหนักลด การออกกำลังกายนะครับ ไม่ใช่การลดน้ำหนักนะครับ แต่เป็นตัวช่วย อีกทางหนึ่ง เท่านั้นเองครับ การลดน้ำหนักเนี่ย มีองค์ประกอบหลายอย่างครับ เราต้องไปมองดูอาหารที่เราทานนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงครับ ทำให้กล้ามเนื้อของเรากระชับขึ้น นะครับ ทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง นะครับ ไม่ใช่การลดน้ำหนักนะครับ จากที่เราน้ำหนัก80 กิโล เนื้อของเราเป็นอิลุชุชะนะครับพูดภาษาบ้านๆนะครับ เนื้อของเราเนี่ยเป็นชุๆนะครับ เนื้อนิ่มๆเนื้อหลวมๆนะครับ และเรามาออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะท่วงท่าใดก็แล้วแต่นะครับ กล้ามเนื้อของเราก็จะกระชับขึ้น นะครับ พอกล้ามเนื้อกระชับ นะครับก็มีความแข็งแรงนะครับ ถ้าอยากให้น้ำหนักลด ก็คือการควบคุมอาหารนะครับ ท่องไว้เลยครับ ปลาผักไข่ ทานปลา ทานผักทานไข่เยอะๆนะครับ ปลามีโอเมก้า ผักมีไฟเบอร์ช่วยให้ ระบบขับถ่ายดี นะครับทุกอย่างก็ดี น้ำหนักก็ลด ในส่วนตัวผมนะครับ ท่องเอาไว้เลยว่า หนักมื้อเช้า เบามื้อเที่ยง ละมื้อเย็นนะครับ ช่วงที่น้ำหนักผม90 กิโลนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ น้ำหนักอยู่ที่60 กว่ากิโลครับ ส่วนสูง168นะครับ ฉะนั้นแล้ว ต้องเข้าใจด้วยว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราเนี่ย แข็งแรงกล้ามเนื้อกระชับขึ้นนะครับ ไม่ได้ช่วยให้ น้ำหนักลด นะครับ แต่ทำให้ เหงื่อ เราออกเยอะๆถ้าเราออกนานๆได้เหงื่อ เผาผลาญไขมัน ส่วนเกินนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่า 100% นะครับ เล่าสู่กันฟังครับ ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าท่วงท่าใดก็แล้วแต่ ล้วนแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มาออกกำลังกาย กันเถอะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ